สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอมานะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านแรนดอมที่ 169 กันนะครับ การอ่านแรนดอมของช่องผมเนี่ยจะเป็นการเลือกสำรับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีขึ้นมา1สำรับนะครับ ตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่งเล่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งอดีตปัจจุบันหรืออนาคตผมไม่รู้ว่าในพลังงานที่ผมกำลังนั่งเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอ่ะมันเป็นช่วงอดีตปัจจุบันอนาคตของคุณกับเขาหรือไม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันตรง อาจจะตรงบางจุด แต่ถ้าไม่ตรงเลยอย่าบังคับให้มันตรงนะครับ ฟังเป็นนิทานไปนะ โอเค แล้วก็ในช่วงที่ผมอัดไพ่ในวันนี้นะครับสำหรับคนที่สั่งจองนะครับ ตัวโลโก้ช่องตรงนี้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของ ตัว A ซ้อนกันนะครับ ด้านหน้าเป็นดิ้นนะครับ ด้านหลังเป็นไหมเนี่ยนะครับ ผมได้จัดการแพ็คแล้วนะครับ ใน1ซองตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะซองแบบนี้นะ โอเค อันนี้ยังไม่ได้แปะนะครับ ด้านในซองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะครับ แล้วก็มี วิธีการในการเสริมพลังงานของสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ผมเขียนไว้ด้านหลังนะครับ คนที่ได้รับไปจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นซองแบบนี้รับไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็นคิวของคนที่จองมาในช่วง 10 คนแรกในเดือนมิถุนายนนะครับ ผมจะ ส่งได้แค่เดือนละ 10 ชิ้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นงานทำมือทั้งชิ้นนะครับ มันจะช้านิดนึงนะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าโลโก้ตัวนี้เครื่องรางอันนี้ที่ผมทำจัดส่งให้ทุกคนเนี่ย มันมีความหมายว่าอะไร มันช่วยเรื่องอะไร ก็ลองไปดูคลิปใต้คลิปนี้นะครับ ที่ผมลอง เปิดพลังงานไพ่เช็คจากสัญลักษณ์ตรงนี้ดูนะครับ ลองดูคลิปนั้นดูนะ โอเค อ่ะ วันนี้นะครับ ขออนุญาตเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขามาดูกันว่า Random ที่169เนี่ยกำลังจะเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังกันนะครับ มีทรายสัญลักษณ์ใดๆที่บอกได้บ้างระหว่างคุณกับเขานะ ขอดูตัวเลขก่อนนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ขอ6ใบ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับ เลข5 0 8 2 7 1นะครับ โอเคอ่ะตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับจะมี 250817 นะครับ ลองดูว่ามีตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาหรือไม่นะครับลองผสมตัวเลขดูนะ17 18 15 12นะครับ80 50 10อะไรแบบนี้นะครับลองดูว่ามีเลขอะไรบ้าง โอเค ถ้าเป็นวันที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาจะมีวันจันทร์ วันพฤหัส นะครับพุธกลางคืน วันอาทิตย์ และวันเสาร์นะครับถ้าเป็นวันที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ โอเค ทีนี้มาเช็คในลักษณะของตัวหนังสือกันบ้างพยางค์แรกชื่อจริงพยางค์แรกชื่อเล่นชื่อรูปชื่อสัตว์เลี้ยงลองดูว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องไหมนะครับ อ่ะเรามาเช็คตัวหนังสือกันครับ ตัวหนังสือจะมีตัว G นะครับ ตัว B K Y V ครับ W R A Z หรือ C นะครับ H J Q นะครับ ตัวหนังสือเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นพยางค์แรกชื่อจริงพยางค์แรกชื่อเล่นชื่อรูปชื่อสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับของคุณกับเขานะ G B K Y นะครับ V W R A Z หรือ C H J แล้วก็ Q นะ โอเค อ่ะเก็บนะครับ ผมขออนุญาตดูไพ่ทาโร่นะครับ5ใบแรกนี้จะเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขาหรือเป็น intro ของเรื่องนะครับขอดูนะ ขอเช็คพลังงานแรนดอมที่169นี้ครับ6ไม้ The Star 6เหรียญ Knight of Wands Chariot ใต้สำรับ เป็นไพ่สามไม้ คืออันนี้นะครับเป็น intro ของเรื่องนะเพราะว่าจากความรู้สึกของผมที่เปิดไพ่ทั้งหมด10ใบ6ใบนี้นะครับมันเป็นพลังงานของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเพราะว่าไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของการรอคอยหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับแรนดอมในวันนี้กำลังจะบอกว่า ใครก็แล้วแต่นะครับ ที่เข้ามาฟังแรนดอมนี้กำลังจะได้รับรู้เรื่องราวของความสำเร็จการเติมเต็มการได้รับสิ่งดีๆจากสิ่งที่เคยนะรอคอยและปรารถนาถ้าคนที่ฟังแรนดอมนี้แล้วกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่กำลังคิดสิ่งใดอยู่อ่ะ ไอสิ่งนั้นที่คุณรอคอยหรือคุณปรารถนามันกำลังจะมาถึงคุณในไม่ช้านี่คือไพ่เซตนี้ทั้งหมดนะครับ จะมาดูกันว่าไอสิ่งที่จะมาถึงคุณในไม่ช้าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวยังไงเพราะว่าคุณดูนะไพ่ที่มันขึ้นซ้ำๆคือเลข6เนี่ย6 6นะครับ The Star การเติมเต็มการประทานพรการอวยพรและวันนี้ผมใช้พิฆเนศเป็นประธาน ในการอ่านแรนดอมวันนี้ด้วยอ่ะ ดังนั้น intro ในวันนี้การได้รับการช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์การได้รับโอกาสที่ดีการได้รับแรงบันดาลใจที่ดีจากการฟังคลิปนี้เราไม่รู้ว่าเรื่องในวันนี้ กับความสัมพันธ์ในคุณจะได้ฟังต่อไปนี้มันเป็นเรื่องราวอะไรนะครับดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่แค่ intro ของเรื่องอ่ะ เรารู้สึกว่าคนที่ได้มาฟัง random นี้ จะเหมือนแรงผลักดันให้คุณได้รับรู้ว่าชีวิตคุณจะมีสิ่งใดที่เป็นสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่อ่ะ มาดูกันว่ามันเป็นเรื่องราวยังไงนะครับอ่ะมาดูกัน ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับชัดๆคือกุมกับกรกฎ นะ โอเค อ่ะมาดูกันครับ โอเค อ่ะมา เริ่มอ่านเรื่องกันนะครับ โอเค ฝั่งคุณ9ถ้วย ฝั่งเขา4เหรียญโอ้ คนที่มาฟังแรนดอมนี้นะครับ พลังงานณปัจจุบันน่ะของคุณนะไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของคนกลุ่มไหนนะครับคือตอนนี้คุณมีความสุขมากเลยตัวคุณนะถ้าคำนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณอ่ะ คุณลองฟังไปก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นใครแต่ไพ่ใบแรกพลังงานส่วนมากที่มาฟังตอนนี้คือ9ถ้วยคุณมีความสุข กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณในตอนนี้คือไม่ ได้มีใครที่เป็นคนที่ใช่ที่สุดนะคุณมีความสุขกับการได้ทำบางสิ่งที่เป็นความสุขของคุณมากๆมีเวลาดูแลตัวเองมีเวลาไปนั่นไปนี่ด้วยตัวคนเดียวอ่ะ9ถ้วยอ่ะมันแปลว่าคุณมีความสุขที่คุณได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตด้วยตัวคุณเองแล้วมี passion ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็คุณรู้สึกว่าตัวเอง famous หรือได้รับแรงบันดาลใจกับคนรอบตัวมากมายอ่ะนี่คือคุณนี่คือพลังงานของคุณนะแต่ฝั่งเขาได้4เหรียญเนี่ยตอนนี้ เขามีความแบบ กลัวจะเสียความสุขบางอย่างกลัวจะเสียบางสิ่งบางอย่างที่รู้ว่าเป็นความสุขอ่ะเขากลัวเป็นไพ่ของความกลัวครับสี่เหรียญเนี่ยกลัวอะไรกลัวเสียความสุขกลัวไม่มีความสุขบางอย่างว่ารู้เป็นเรื่องอะไรมาดูต่อนะ ในขณะที่คุณแบบสุขมากแต่เขากลัวเสียความสุขกลัวไม่มีความสุขกับเรื่องบางเรื่องอยู่มาดูต่อ คุณได้ไพ่ The Emperor นั่น ถ้าวัดพลังงานนะตัวฝั่งคุณเนี่ยทั้ง The Emperor นะครับทั้ง4 9ถ้วยเนี่ยพลังงานคุณชัดมากเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานความมั่นคงทางด้านความรู้สึกหรือจิตใจอ่ะคือตัวคุณนิ่งมากคุณไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจไม่ได้แบบ รู้สึกว่าตัวเอง ผิดพลาดอะไรหรือแบบต้องการอะไรที่มันมากไปกว่าจิตที่คุณอยู่ปัจจุบันตอนนี้คุณ The Emperor 9ถ้วยคุณมีความสุขคุณนิ่ง คุณโตมากอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็คือคุณได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่หรือคนที่สูงกว่าชอบคุณชอบผลงานคุณด้วย แต่ The Emperor กับ7ดาบเนี่ยบางครั้งคุณก็มีการมองแอบส่องแอบมองหรือดูคนคนนี้อยู่ไกลๆด้วย นะครับไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นใครแต่คุณแอบมองเขาอยู่ ใช้คำว่าคุณแอบมองเขานะ ส่วนไพ่เขาว่า7ดาบเนี่ยเขามีอะไรบางอย่างที่ หลบหลบซ่อนๆปกปิดไม่อยากให้คุณเห็นเหมือนกัน มาดูต่อ Knight of Chalice โอ้โหไพ่ขึ้นเลยว่าไม่ว่าคนคนนี้ เขาจะพยายามปกปิดสิ่งใดหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่สุดท้ายไอ้เรื่องที่มันปกปิดเรื่องที่คุณเขาไม่อยากให้คุณรู้เหล่านั้นนะทุกอย่างมันจะ judgment มันจะถูกประกาศให้คุณได้รู้เองมันจะมีทั้งคนมาบอกคุณข้อความที่คุณไปเห็นเองหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องไปเห็นเรื่องของเขา แล้วแบบ ถึงสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยากให้คุณรู้แต่คุณก็จะได้รู้ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งอ่ะ เนี่ย judgment กับ Nine of Cups อ่ะแต่ การรู้ตรงนี้มันเป็นการปลดล็อกคุณบางอย่างนะ judgment กับ Nine of Cups มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับหมายความว่าไพ่กำลังจะบอกว่าการบางเรื่องที่เขาปกปิดไม่อยากให้คุณรู้อ่ะแล้วคุณก็นิ่งๆแล้วเนี่ย แต่พอคุณไปรู้ปุ๊บมันเป็นการที่คุณจะได้ปลดล็อกหรือจบหรือพิพากษาความสัมพันธ์นี้ได้อะไรบางอย่าง แล้วพอคุณรู้ความจริงบางอย่างปุ๊บ Nine of Cups เนี่ยคุณจะสามารถไปต่อกับชีวิตคุณได้ แล้วมาดูต่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่มันเป็นเรื่องดีในสิ่งที่คุณได้รู้นะ เพราะมันเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายมันเป็นการปลดล็อกตัวเองจากสิ่งที่คุณได้รู้บางอย่างจากไม่ว่าจะคนข้อความหรือบางสิ่งที่คุณจะได้รู้เรื่องของเขา เห็นปะคุณปลดล็อกไหมอะ เนี่ย The World ขึ้นเลยฝั่งเขาได้ The Magician การที่คุณรับรู้เรื่องของเขามันทำให้คุณ The World คุณจะรู้ว่าคุณดีและคุณสมบูรณ์แบบดีแล้วคุณจะรู้ว่า โลกของคุณที่ไม่ได้มีเขาอยู่อ่ะ คุณก็สามารถมีความสุขได้คุณก็สามารถเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้ แต่ตัวเขาเองเนี่ยไพ่ The Magician เนี่ยกับ The World เนี่ย พลังงานของเขาอะเขาอยากเริ่มต้นในชีวิตตัวเองเหมือนกันอยากเริ่มต้นชีวิตที่แบบ มีความสุขมีความสำเร็จเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบเหมือนกันนะคือในพลังงานของสิ่งที่ พอคุณรับรู้เรื่องของเขานะจากทิศทางใดทิศทางหนึ่งแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่าเขามีความพูดบางอย่างที่พูดไม่ตรงจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางอย่างเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกับคุณไว้แต่ว่าไพ่บอกว่ามันมีบางอย่างที่เขาพูดกับคุณแต่มันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณเห็น ด้วยตาของคุณด้วยคนมาบอกคุณบางอย่าง แต่เขาว่าเป็นสิ่งที่เขาเลือกและอยากเริ่มต้นตรงนั้นด้วย5ไม้2ถ้วย ไอ้สิ่งที่เขาไปเริ่มต้นนะคือคนรักใหม่ๆคือความรักใหม่ๆที่เขาพยายามจะรักพยายามจะ ไปต่อแต่ตัวของคุณ5ไม้คือคุณไม่อยากให้เขาประสบความสำเร็จด้านความรักขนาดนั้นคุณไม่ได้อยากให้คนคนนี้แบบมีใครได้สมบูรณ์เท่าคุณน่ะเพราะคุณรู้สึกว่าเขามีความรักบนความทุกข์ของคุณ โทรศัพท์ดังเองเลย ดังจังหวะนี้พอดีเลยคือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีความรักหรือเริ่มต้นความรักในระหว่างที่คุณสับสนคุณเครียดคุณมีปัญหาอยู่คุณเหนื่อยบางอย่างคุณแบบ ในช่วงรอยต่อของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการแบบ มีคอนฟ lict ระหว่างคุณนะเขามีความสัมพันธ์ใหม่ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณรับไม่ได้ที่เขาไปเริ่มต้นแบบนี้ ใน passion นี้ของคุณระหว่างคุณกับเขานะครับ Queen of Wands แล้วพอเขาไปเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการที่คุณกับเขามีการ toxic กันบางอย่างอ่ะ คุณก็เลยเป็น Queen of Wands คือคุณไม่อยากให้เขาประสบความสำเร็จคุณอยากให้เขาเหนื่อยในความรักที่เขาไปเริ่มต้นแล้วถามว่าเขาเหนื่อยไหมเขาเหนื่อยมาก8เหรียญเนี่ยเขาทำทุกอย่างเขาอดทนเขาสู้เขาคิดว่าในเมื่อเขาเลือกที่จะมีอีกคนในทิศทางนี้แล้วเนี่ย เขาก็จะเต็มที่มากๆสุดโต่งมากๆเพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนั้นหรือสิ่งตรงนั้นมันไปต่อได้ทุ่มสุดแรงทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจ เขาเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่เขาไปอยู่คนอื่น Queen of Wands กับ8เหรียญเนี่ยเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่อยู่กับคนอื่น คือถ้าคุณเคยอดทนอะไรเพื่อเขาเคยรออะไรเพื่อเขาได้เขาทำสิ่งนี้กับคนอื่น แล้วเป็นการทำแบบสุดโต่งมากๆเลย ในขณะที่คุณเองเนี่ย คุณใช้ความอดทนกับตัวเองที่จะไม่ทักไม่คุยไม่รอไม่อะไรกับเขาคุณใช้อดทนแล้วก็วางแผนชีวิตตัวเองเหมือนกัน Queen of Cups The Hermit ฝั่งเขาก่อนนะฝั่งเขาอะพอเขาพยายามสุดโต่งมากๆเขาจะไม่ได้รับอะไรกลับคืน The Hermit เขาจะรู้สึกว่าเขาพยายามทำอยู่เพียงคนเดียวเขาจะรู้สึกว่าเขาพยายามสู้อยู่เพียงคนเดียวเพื่อที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุขแต่เขาจะไม่ได้รับการเติมเต็มและไอ้ความรู้สึกที่เขาพยายามทุกครั้งที่เขาพยายามเพื่อใครก็แล้วแต่ เขาจะนึกถึง Queen of Cups ความรักที่คุณเคยมีให้เขา แล้วตัวคุณเองคุณจะรู้สึกว่า ความรักหรือความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีให้เขาอะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันห่างหายมายาวนานมากๆแล้วอะ แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากกว่ารักเขา ในพลังงานนี้นะครับคุณกับเขาห่างกันมาไม่ต่ำกว่า9เดือนหรือ9ปี ในเซสชั่นนี้ คุณดูนะ ที่เราบอกว่าเขาอะพยายามที่จะทำพยายามที่จะสร้างพยายามสุดโต่งบางอย่างเพื่อใครบางคนเนี่ย พอเขาพยายามปุ๊บ ไม่ได้รับอะไรตอบรับไม่รู้สึกได้รับการเติมเต็มจากสิ่งที่พยายามและไพ่อะไรต่อมา9ดาบคือเครียดมากเครียดเพราะอะไรเครียดเพราะพยายามไพ่เล่าง่ายมากเลยเครียดเพราะตัวเองพยายามแล้วไม่ได้อะไรเครียดแล้วเครียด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 แต่ส่วนคุณนะ Knight of Swords เรามองว่าในจังหวะหนึ่ง ถ้าคุณได้มาแอบส่องเขาหรือดูว่าเขาเป็นอะไรคุณจะเห็นความเครียดของเขาหรือพฤติกรรมบางอย่างของเขาที่มันเปลี่ยนไปด้วย และไม่รู้ว่าคุณจะเห็นทิศทางไหนไปดูต่อ แต่ไพ่บอกว่าคุณจะเห็นเขาว่าเขาเครียดเขาทุกข์ใจเขาเสียใจบางอย่าง เนี่ยสี่ถ้วยคุณจะเห็นว่าเขาไม่พอใจอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาเราไม่รู้คุณจะรับรู้เรื่องนี้จากไหนนะครับแต่ไพ่บอกว่าสี่ถ้วยกับ The Fool อะสิ่งที่เขาไม่พอใจมันเป็นสิ่งที่คุณแบบ The Fool มันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วเขาต้องเจอเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเธอทำแบบนี้เดี๋ยวเธอก็เจอเรื่องนี้แหละอะไรแบบเนี้ยไอสิ่งที่คุณคิดว่าเขาจะเจอเขาจะเจอโดยแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยเจอแบบไม่ได้คาดฝันด้วยส่วนคุณ The Fool กับสี่ถ้วยอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจที่เขาเป็นแบบนั้นแล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณต่อไปแบบไม่ได้สนใจอะไรเขาอ่ะคุณปลดปล่อยเรื่องนี้ได้ เรามองว่าไอ้จุดที่คุณได้ปลดล็อกจริงๆอ่ะปลดล็อกจริงๆเลยคือคุณจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีความสุขบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเขา มาดูแต่ว่าไพ่แล้วจะเล่าอะไรต่อนะครับไพ่ Devil ขึ้นในฝั่งคุณ ไพ่ Devil คือไพ่กรรม สิ่งที่คุณเห็นในชีวิตของเขาก็คือ Devil กับ Page of Wands คุณจะรู้สึกว่าเขาได้รับผลจากการกระทำบางอย่างที่เขาได้ทำกับคุณเอาไว้ และ Page of Wands เนี่ย เราไม่รู้นะว่ามันจะชัวร์หรือแม่นหรืออะไรแค่ไหนบอกก่อนนะเพราะว่าไพ่พูดว่า คนคนนี้เขาจะเอาเรื่องบางเรื่องของเขาที่เขาพบเจอเรื่องที่เขาแบบ เครียดมากๆทุกข์มากๆมาพูดมาบอกคุณมาทำให้คุณรับรู้เรื่องของเขาอะเพราะไพ่ Devil คือมันมีอะไรบางอย่างในฝั่งคุณอะที่เป็นแบบ คือจากความรู้สึกของผมมาจากพลังงานเซตนี้มันคือ สิ่งนี้ที่อยู่เหนือคุณกับเขามันนำพาเขามาพูดมาบอกอะไรบางอย่างกับคุณและสิ่งที่บอกอะมันเป็นสิ่งที่เป็นความแบบ เป็นความไม่ดีในตัวเขาเป็นความแบบ ความผิดพลาดบางอย่างของเขาอะแล้วมันมีบางอย่างที่นำพาให้เขามาพูดเรื่องนี้กับคุณให้คุณได้รู้เราไม่รู้ว่า ความรู้สึกนี้คืออะไรแต่ไพ่บอกว่ามันจะมีบางอย่างที่นำพาเขากลับมาพูดเรื่องบางเรื่องกับคุณรับรู้ให้คุณรับรู้ด้วยอะ มาเปิดต่อ เนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยขึ้น9ไม้อะคุณดูดิ สิ่งที่เขามาพูดกับคุณนะคือเรื่องของความรู้สึกหรือความต้องการ ไพ่ของเขาคือ9ไม้เนี่ยเขาไม่เคยคิดและลังเลมากด้วยที่จะแบบ พูดบางอย่างกับคุณแต่ว่าไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะด้วยความรักที่คุณเคยมีให้เขาด้วยความดีที่คุณเคยให้กับเขาเขาไม่เคยได้รับสิ่งนี้หรือสิ่งที่คุณทำให้เขากับใครเลยอ่ะ แล้วพอระยะเวลาผ่านมา9เดือนหรือ9ปีบางอย่างที่เขาได้ไปทบทวนหรืออะไรบางอย่างไม่รู้เราไม่เมคชัวร์จริงๆกับเลข9ตรงเนี้ย แต่พอเขารับรู้อ่ะและเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรและเขาต้องการอะไรอ่ะไพ่หนึ่งถ้วยมันเลยขึ้นฝั่งคุณนะคือ สิ่งที่อยากได้รับ จากคุณคือ กำลังใจ แรงปรารถนา ความสมบูรณ์ความสุขบางอย่างที่มีเพียงคุณเท่านั้นที่ให้ได้เราไม่รู้ว่าทำไมไพ่พูดแบบนี้แต่ไพ่บอกว่าเขาอะอยากได้สิ่งนี้กับคุณมากๆและบางครั้งไอ้สิ่งที่นำพาเขามาพูดแล้วบอกคุณบางอย่างจริงๆแล้วมันคือความรู้สึกที่เขา อยากมีคุณมาดูหน้าไพ่ต่อ เห็นป่ะ The Sun น่ะ The Sun ขึ้นฝั่งคุณเพราะอะไรเพราะคุณเป็นทั้งความสุขเพราะคุณเป็นทั้งแรงบันดาลใจเพราะคุณเป็นแบบเป็นพลังงานที่ดีในชีวิตของเขาอะ เนี่ยเจ็ดไม้คือไพ่ของความพยายามอะดังนั้นการที่คนคนนี้ จะพยายามเพื่อจะมีแบบแสงสว่างหรือพลังงานดีๆอีกครั้งหนึ่งอะ มันคือความพยายามที่ รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็เสี่ยงอะเพราะ คุณคือ The Sun คุณคิดพลังงานของ The Sun นะ The Sun เนี่ยคือพระอาทิตย์ใช่ไหม พระอาทิตย์มีผลต่อโลกแค่ไหนอ่ะคุณก็มีผลต่อเขาแค่นั้นลองนึกดูว่าคุณมีผลต่อเขาแค่ไหน มาดูต่อ โอ้โห เดี๋ยวพอเขาติดต่อนะและเขาติดต่อ ในระหว่างเลข9เดือนกันยาหรือเลข9อะไรก็แล้วแต่ หรือพอคุณรับชมคลิปนี้ไป9วัน อะไรประมาณนี้ มันมีเลข9อ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่มันมีเลข9คือ4ไม้กับไพ่2ไม้เนี่ยมันจะมีการติดต่อจากฝั่งเขาแล้วคุณจะได้เลือกอีกครั้งตัดสินใจอีกครั้งเกี่ยวกับเขา เห็นปะไพ่6เหรียญขึ้นฝั่งคุณ เขาจะแบบ ไพ่มันขึ้นว่าคุณจะต้องให้ความยุติธรรมหรือให้โอกาสบางอย่างกับเขาในความพยายามของเขาในสิ่งที่เขาพูดเขาบอกอะไรกับคุณบางอย่าง มาดูต่อ เนี่ยไพ่มันคือไพ่ที่เช็คพลังงานเลยอ่ะ มันแปลว่า Chariot ถึงคุณไม่สนใจคุณพยายามจะไม่สนใจเขาเขาก็จะวิ่งตามคุณไพ่ของคุณคือวิ่งมาทางนี้ไพ่ของเขาคือวิ่งตามคุณ เพื่ออยากมีชัยชนะเหนือความรู้สึกของคุณนะ มาดูต่อ The Moon แต่คุณน่ะคุณจะรู้สึกว่าเขามาพร้อมกับปัญหาเขามาแต่เรื่องที่ทำให้คุณกลับไปนึกถึงเรื่องไม่ดีไม่ดีคุณก็เลยไม่อยากมีเขามากๆเลย ไม่อยากมากๆเพราะแบบ The Moon น่ะมันคือความแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนจะไปรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆมาอีกทำไมให้มันทุกข์ toxic ในใจอะไรอย่างเงี้ยคุณจะ ไม่ต้องการให้เขากลับหรือเขา action อะไรกับคุณเลยอ่ะ เข้าใจใช่ปะคือไพ่ The Moon คือเป็นไพ่ที่มันไม่ดีมากๆคือเป็นไพ่ของแบบ เรื่องที่มันปกปิดก็รับรู้หมดแล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็รู้หมดแล้วแล้วทำไมฉันต้องเอาคนคนนี้เข้ามาล่ะอันนี้สิ่งที่คุณจะคิดนะครับเพราะไพ่ของเขาคือไพ่ดื้อด้วยไพ่ตื้ออ่ะ เห็นป่ะเนี่ยคุณดูดิคนรักเก่ากลับมาคือ6ถ้วยแล้วขึ้นฝั่งคุณมาดูต่อ King of Pentacles อ่ะ คือเขาในวันที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตของคุณนะคุณจะมีค่าเขามากๆแล้วไม่รู้ว่าทำไมแต่แบบไพ่ Queen of Pentacles เป็นไพ่ของคนที่แบบ รู้ว่าคนรักเก่าหรือคุณมีค่าเขามากๆแล้วเขาอยากรักษาคุณมากๆเลยอยากที่จะแบบ ไม่อยากสูญเสียแล้วอ่ะมันเป็นความรู้สึกนั้นอ่ะมาดูต่อ หนึ่งดาบ เห็นปะ Justice อ่ะมันคือรู้แน่แก่ใจรู้แน่กับความรู้สึกแล้วว่าอะไรคือความถูกต้องอะไรคือความชัดเจนอะไรคือสิ่งที่ต้องการและไพ่ของคุณคือ Eight of Swords และคุณชัดเจนแล้ว คุณชัดเจนแล้วว่าคุณจะตัด คุณตัดแน่หนึ่งดาบเนี่ยเรารู้สึกถึงการตัดเลยไม่ใช่เริ่มต้นนะมันคือการตัด มาดูต่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นเห็นปะคุณนิ่งไหม Queen of Swords คุณตัดคุณไม่สนใจด้วย ฝั่งเขาคืออะไร Temperance ในขณะที่คุณนิ่งเหมือนกำแพงโทษทีในขณะที่คุณนิ่งเหมือนกำแพงเส้นตรงลักษณะเนี้ย เขาคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมาพยายาม balance พยายามเปลี่ยนแปลงพยายามจะเปลี่ยนความรู้สึกคุณให้ได้ นั่นใบสุดท้ายคือ Queen of Swords ไพ่คู่ขึ้นแต่หันดาบชนกันคุณเห็นปะ เนี่ย King กับ Queen ใบสุดท้ายแล้วคู่กันแต่หันดาบชนกันหมายความว่าเขาก็ตื้อคุณไม่หยุดคุณก็นิ่งใส่เขาไม่หยุดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย random เนี้ยมันเป็นการแบบ มันเป็นการ ใช้เรียกว่าอะไรดีอะคนหนึ่งอยากกลับมาคนหนึ่งต้องการจะไป มากๆไม่เอาแล้วมากๆเลยอะ แต่ตอนนี้กำลังเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอะแล้วจากที่เช็คพลังงานหน้าแรกที่จะบอกว่าจะเป็นเรื่องดีๆที่กลับมาคือถ้าคุณไม่เคยคิดว่าเขาจะกลับมาหรือมาตื้ออะไรคุณ หรือเขาทำผิดกับคุณแล้วมันจบแล้วอ่ะ มันมีบางสิ่งที่นำพาเขากลับมาให้เขาเป็นคนที่ขอร้องคุณนะจากไพ่เซตนี้ ผมมาดูต่อว่าไพ่บอกอะไรได้อีกนะครับ ขอดูไพ่ขังหน่อย ไพ่ต้องการจะบอกอะไรเกี่ยวกับแรนดอมที่169เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือพลังงานนี้อีกครับ การเดินทางการติดต่อ พระโพธิสัตว์กวนอิม ความสมบูรณ์ ไพ่เซตนี้กำลังจะบอกว่าการติดต่อตรงนี้หรือการที่เขากลับมามันเป็นเพราะอะไรบางอย่างที่มีพลังงานสูงกว่าเพื่อให้ ที่คนเขาคนนั้นกลับมามันทำให้คุณรู้และเขาต้องรู้ว่าอะไรสมบูรณ์ที่สุดกับเขาซึ่งมันเป็นคุณน่ะไพ่ดอกบัวคือการตื่นรู้อะ การกลับมาของเขามันเป็นการบอกคุณน่ะเป็นในว่า มันเป็นการปลดล็อกคุณว่าถ้าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดและถ้าเป็นคนที่ถูกต้องดีที่สุดแล้วอะยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องได้รับ สิ่งที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ดีแล้วอะเพราะถ้าเกิดเขากลับมาคุณจะสามารถรู้ได้ว่าคุณทำถูกต้องและที่ผ่านมาคุณไม่ได้ผิดอะไรคุณไม่ทำอะไรเสียหายอ่ะ ไพ่เซตนี้กำลังจะบอกว่าคนคนนี้กลับมาเพราะคุณเป็นความสมบูรณ์ขออีก2ใบนะ ดูดิเนี่ยอ่ะไพ่ดูดิไพ่ตาสว่างกับทุรทมอ่ะ คือเรามองว่าครูบาอาจารย์หรือพ่อพิฆเนศที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยกำลังบอกคุณว่าเรื่องราวที่เราเล่าให้คุณฟังทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณยังทุกข์กับเรื่องนี้ให้คุณตาสว่างให้แล้วว่าไอ้สิ่งนี้ที่เราเล่าทั้งหมดหรือลูปทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่ไม่ได้ทำอะไรผิดคุณไม่ได้ต้องเสียใจร้องไห้ไม่ต้องคิดว่าตัวเองผิดหรือตัวเองทำไม่ดีหรือทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องนี้ ไพ่ตาสว่างคือทุกอย่างมันมีเหตุและผล เขาต้องไปเจอเหตุนั้นเหตุทุกข์เหตุอะไรก็แล้วแต่เพื่อ ให้เขารู้ว่าคุณดีมากแค่ไหนอ่ะ ขออีกใบเดียว สีโรราบการยอมแพ้ เขาต้องมา ยอมให้กับคุณนะ จากหน้าไพ่เซตเนี้ย ไม่ว่าเขาจะเก่งเขาจะมีอีโก้เขาจะแบบเหนือแค่ไหนก็แล้วแต่ เขาจะไม่สามารถหาความสมบูรณ์ที่คุณเคยเป็นให้กับเขาจากใครได้ และเมื่อนั้นแหละเขาต้องยอม เพราะอยากมีความสมบูรณ์สิ่งนั้นที่เขาไม่เคยได้รับจากใคร เราขอเปิดแบบนี้นะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นำพาคุณมาฟังเรื่องนี้ท่านต้องการบอกอะไรคุณหรือต้องการให้คุณ ทำอย่างไรต่อไปหลังจากที่คุณชมแรนดอมนี้นะครับมาดูกัน คุณ เราไม่ได้หยิบไพ่นะไพ่พิฆเนศขึ้นตรงกลางแล้วซ้อนกับไพ่ของพิฆเนศที่เราเอามาตั้งเป็นประธานเลยคุณดูดิ ท่านบอกว่าท่านอยากให้คุณได้รับสติปัญญาหรือรับรู้เรื่องราวนี้และให้คุณรู้ว่า ไพ่ใบนี้ ท่านจะขับไล่สิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัวคุณก่อน แต่รู้ไว้เลยว่าไม่ว่า เดี๋ยวนะ สิ่งใดที่ไม่ดีกับลูกสิ่งใดที่รบกวนชีวิตลูกพ่อหรือทำให้ลูกพ่อไม่มีความสุข พ่อจะขับไล่มันออกไป พ่อจะล้างมันออกไป และเมื่อพ่อล้างมันสำเร็จแล้วอ่ะ พ่อจะให้สติปัญญา และสิ่งที่ดีกว่าพ่อจะนำพาเข้ามาเอง คือมันเป็นพลังงานที่แทรกเข้ามาจากการจับไพ่3ใบนี้ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผมขอเปิดอีก2ใบ คุณดูดิเนี่ย การคว้าชัยชนะและการ ปิดทองหลังพระพ่อบอกว่าเบื้องหลังลูกๆทุกคนหรือคนที่ได้รับฟังแรนดอมนี้ พ่อเป็นแรง support เป็นการช่วยเหลืออย่าง ลูกทุกคนอยู่เบื้องหลังลูกทุกคนน่ะ และไอ้ชัยชนะหรือความสำเร็จที่ลูกรอคอยอยู่ลูกจะได้รับมันในไม่ช้าด้วย ขอพลังงานดีๆเหล่านี้หรือบารมีองค์พ่อพิฆเนศที่คุณได้เคารพนับถือหรือใครที่ไม่เคยรับรู้หรือรับรู้รับทราบถึงบารมีองค์พิฆเนศเลยนะครับ ถ้าคุณได้รับฟังแล้วคุณอยากให้พลังงานดีๆเหล่านี้ เกิดขึ้นกับคุณ ผมบอกอย่างหนึ่งว่าให้คุณเชื่อ ในบารมีของท่าน และคุณจะได้รับความสำเร็จและท่านจะกระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาในชีวิตคุณ ทุกคนเรามั่นใจมากๆ ขอเปิดไพ่ทาโร่1ใบ Ace of Wands หลังจากนี้ทุกๆคนที่ได้มาฟังแรนดอมนี้ ชีวิตกำลังจะมีแต่ความสำเร็จและการเริ่มต้นที่ดีในทุกเรื่อง สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ